ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Develian นับตั้งแต่อดีตมีสัตว์มากมายหลายสายพันธุ์ที่ต้องสูญพันธุ์ไปเพราะฝีมือของมนุษย์และจนถึงปัจจุบันถึงแม้จะมีการทำปศุสัตว์มากมายแต่มนุษย์เราก็ยังไม่พ้นที่จะล่าสัตว์ตามธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นการล่าเพื่อความสนุกหรือกระทั่งการล่าเพื่อเอาอวัยวะบางส่วนของสัตว์ไปขายทั้งหมดนี้ก็ส่งผลต่อจำนวนประชากรของสัตว์ทั้งสิ้นและสำหรับในคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูกับ10สิ่งมีชีวิตในยุคปัจจุบันที่ใกล้จะสูญพันธุ์ไปจากโลกเพราะฝีมือของมนุษย์เราส่วนจะมีอะไรกันบ้างนั้นก่อนจะไปรับชมก็ฝากกดไลค์สักคนละไลค์แล้วไปดูกันเลยครับ อันดับที่ 10 แร้งเคราแร้งเคราเป็นแร้งขนาดใหญ่เมื่อเทียบกับแร้งชนิดอื่นๆมันจะมีขนาดใหญ่กว่าและมีลักษณะที่แตกต่างออกไปจากแร้งทั่วไปอย่างเห็นได้ชัดคือส่วนหัวจะมีขนปุกปุยสีของขนตามลำตัวจะเป็นสีเหลืองส่วนหัวจะเป็นสีขาวเป็นสัญลักษณ์บ่งบอกว่าแร้งตัวนี้โตเต็มวัยแล้วและมีกระจุกขนสีดำบริเวณจงอยปากล่างดูคล้ายกับเคราอันเป็นที่มาของชื่อแต่นักล่าที่ดูยิ่งใหญ่และสง่างามนี้ในอนาคตมนุษย์เราอาจไม่มีสิทธิ์ได้พบเจอมันอีกเลยเพราะจำนวนประชากรของมันลดลงอย่างต่อเนื่องโดยสาเหตุส่วนใหญ่มาจากการรุกรานที่อยู่อาศัยของพวกมันนั่นเอง อันดับที่ 9 ไซกาแอนทิโลปกุยหรือไซกาแอนทิโลปเป็นสัตว์ที่มีหน้าตาคล้ายกับหมูแต่รูปร่างคล้ายกวางมันจัดอยู่ในสัตว์ตระกูลแอนทิโลพีแนโดยกุยมีความสูงประมาณ 0.6 ถึง 0.8 เมตรมันเป็นสัตว์กินพืชที่กินพืชได้หลายชนิดมากๆรวมถึงพืชที่มีพิษบางชนิดอีกด้วยแต่น่าเสียดายที่มันถูกล่าเพื่อเอาไปใช้ทำเป็นยาในอุตสาหกรรมยาจีนทำให้จำนวนประชากรของมันลดลงอย่างมากจากสมัยก่อน อันดับที่ 8 จิ้งจกน้ำแม็กซิกัน จิ้งจกน้ำเม็กซิกันหรือที่เรียกกันว่า Minute Salamander Pygmy Salamander Mexican Pygmy Salamander จะเรียกยังไงก็ได้ตามแต่สะดวก โดยมันเป็นซาลาแมนเดอร์ขนาดเล็ก จัดได้ว่าเป็นซาลาแมนเดอร์ที่มีขนาดเล็กที่สุดในโลก เนื่องจากเมื่อมันโตเต็มที่มันมีขนาดที่พอๆกับไม้ขีดไฟเท่านั้น และถือได้ว่าเป็นสัตว์สี่เท้ามีหางที่มีขนาดเล็กที่สุดในโลกอีกด้วย ด้วยจากการศึกษาพบว่าเราอาจไม่ได้พบมันตามธรรมชาติอีกต่อไป สาเหตุมาจากมนุษย์เราไปปล่อยปลาในที่ที่มันอยู่ ซึ่งเป็นปลาที่ไม่ใช่ปลาท้องถิ่นทำให้เกิดการคุกคามที่อยู่อาศัยของมันนั่นเอง อันดับที่ 7 ตะโขงอินเดีย ในขณะที่เรากำลังกลัวว่าจระเข้จะกินคน แต่ใครจะรู้ว่าจำนวนที่คนกินจระเข้มันมากกว่าจระเข้กินคนซะอีก โดยเจ้าตะโขงนี้อาศัยอยู่ในแถบอินเดีย ปัจจุบันนี้เหลือเจ้าตะโขงอินเดียประมาณ 200 ตัวเท่านั้นในประเทศอินเดีย ส่วนสาเหตุนั้นมีหลายปัจจัยทำให้มันเหลือจำนวนที่น้อยลงมาก อย่างเช่น สภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไป การที่คนไปล่าปลามากๆทำให้อาหารของมันลดลง และหากยังเป็นแบบนี้ต่อไป แน่นอนมันต้องสูญพันธุ์ไปจากโลกสักวันแน่ๆ อันดับที่ 6 จิงโจ้ต้นไม้ เจ้าจิงโจ้ที่ดูน่ารักนี้ดูดูไปก็ไม่ค่อยเหมือนกับจิงโจ้เท่าไหร่ แต่มันคือจิงโจ้นี่แหละครับ มันมีกระเป๋าหน้าท้อง แถมมีขนที่มากกว่าจิงโจ้ทั่วไปอีกด้วย แต่น่าเสียดาย เพราะสัตว์ที่ดูน่ารักแบบนี้กำลังสูญพันธุ์ไปจากโลก เนื่องจากการตัดไม้ทำลายป่าทำให้เกิดการคุกคามที่อยู่อาศัยของมัน ทำให้ปัจจุบันเหลือจิงโจ้ต้นไม้เพียงไม่กี่ตัวเท่านั้น อันดับที่ 5 โอคาพี โดยเจ้าตัวโอคาพีนั้นมีรูปร่างคล้ายๆกับม้า แต่ส่วนขาของมันนั้นมีลายคล้ายกับม้าลาย โดยเจ้าโอคาพีนั้นเป็นสัตว์ในตระกูลจิราฟีแดหรือก็คือสัตว์ตระกูลเดียวกับยีราฟนั่นเอง พบได้ใน Republic of Congo หรือสาธารณรัฐคองโกนั่นเอง และในปัจจุบันเหลือจำนวนประชากรของมันอยู่ประมาณ 1-2 หมื่นตัว อาจจะฟังดูเยอะ แต่ถ้าเทียบกับสมัยก่อนถือว่าน้อยลงมาก อันดับที่ 4 โลมาอิราวดี โลมาอิราวดีมีรูปร่างหน้าตาคล้ายกับโลมาทั่วไป แต่มีลักษณะเด่นก็คือ หัวที่กลมมน ลำตัวสีเทาเข้ม แต่บางตัวอาจจะมีสีที่อ่อนกว่า ตามีขนาดเล็ก ปากอยู่ด้านล่าง ครีบข้างลำตัวแผ่กว้างเป็นรูปสามเหลี่ยม ครีบบนมีขนาดเล็กมาก มีรูปทรงแบนและบางคล้ายเคียว โดยเจ้าโลมาอิราวดีนั้นจะมีขนาดลำตัวอยู่ที่ประมาณ 180-275 เซนติเมตร และมีน้ำหนักประมาณ 3 กิโลกว่าๆ ซึ่งสามารถพบได้ในน้ำจืดและน้ำกร่อยในแถบตะวันออกเฉียงใต้เช่น แม่น้ำโขง ทะเลสาบเขมร และนอกจากนั้นยังเคยมีการพบเห็นในแม่น้ำเจ้าพระยาอีกด้วย โดยจากการสำรวจพบว่ามันเหลือจำนวนประชากรประมาณ 70 กว่าตัวเท่านั้น โดยสาเหตุหลักมาจากการทำประมงมากเกินไป อันดับที่ 3 เสือดำ เสือดำคือเสือที่เกิดการผิดปกติของเม็ดสีที่เรียกว่าเมลานิซึม ซึ่งส่งผลทำให้ลูกเสือที่เกิดมานั้นเป็นสีดำตลอดทั้งตัว แต่ก็ยังคงมีลายหรือจุดตามตัวที่บ่งบอกถึงสายพันธุ์ของมันเอาไว้นั่นเอง โดยจะเห็นลายได้ชัดขึ้นถ้าหากอยู่กลางแดด โดยปัจจุบันมีการพบเจอเสือที่เป็นเสือดำอยู่แค่ประมาณ 20 กว่าตัวเท่านั้นในประเทศไทย อันดับที่ 2 เสือดาวหิมะ เสือดาวหิมะ หรือ Snow Leopard มีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Panthera uncia มีถิ่นที่อยู่อาศัยในภูมิภาคเอเชียกลางบนภูเขาสูงที่มีหิมะปกคลุม เช่น มองโกเลีย อัฟกานิสถาน จีน ทิเบต รัสเซีย อินเดีย และเนปาล เป็นต้น โดยส่วนใหญ่จะพบในจีนและทิเบตมากที่สุด โดยปัจจุบันคาดว่าเหลือพวกมันตามธรรมชาติอยู่แค่ประมาณ 4-7,000 ตัวเท่านั้น และอันดับที่ 1 เสือมอลเตส และสุดท้ายนี้ก็ยังอยู่กับเสือ เสือมอลเตสนั้นมีขนและลายสีน้ำเงินตามตัว มันดูสวยงามมาก เรียกได้ว่าเป็นเสือที่หายากมากๆ แทบจะที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ ปัจจุบันนี้อาจไม่มีใครพบเห็นมันอีกแล้ว โดยจากคำบอกเล่าจากคนที่เคยเห็นมันในประเทศจีนบอกว่าเจ้าเสือชนิดนี้นั้นมีสีขนและลวดลายที่งดงามมากๆนั่นเอง
JPB. It's only right, baby. Yeah, why you mad? I got a bag, bro. Name hot in these streets, no Tabasco. But I'm so stubbed, that's a fact, yo. And if you think I'm frontin', you can run it back, yo. Go on, run it back.